ในภาพมีวงกลม 3 ขนาด ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน วงกลมเล็ก 3 วงมีขนาดเท่ากัน พื้นที่สีเหลืองเท่ากับ 462 ตารางเซนติเมตร ถามว่าบริเวณสีฟ้ามีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร การคำนวณหาพื้นที่วงกลมจำเป็นต้องรู้ความยาวของรัศมี แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้ความยาวรัศมีมา โจทย์บอกเพียงว่าวงกลม 3 ขนาดมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ในรูปนี้วงกลมขนาดเล็กก็คือวงกลมที่มีเส้นรอบวงเป็นสีเขียว วงกลมขนาดกลางคือวงกลมที่มีเส้นรอบวงเป็นสีแดง จะเห็นว่าวงกลมขนาดเล็ก2วงวางซ้อนกัน จะแนบอยู่ในวงกลมขนาดกลางพอดี นั่นแสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมขนาดกลาง เป็น2เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมขนาดเล็ก ทำนองเดียวกัน วงกลมขนาดเล็ก3วงวางเรียงกัน จะเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมขนาดใหญ่ จากรูปนี้ถ้ารู้รัศมีของวงกลมขนาดเล็ก ก็จะรู้รัศมีของวงกลมขนาดกลาง และรู้รัศมีของวงกลมขนาดใหญ่ด้วย เราจึงเริ่มด้วยการหารัศมีของวงกลมขนาดเล็ก ให้ r เป็นรัศมีของวงกลมขนาดเล็ก จากนั้นนำตัวแปร r ไปสร้างสมการ ถ้าสามารถสร้างสมการได้และแก้สมการออกมา ก็จะได้ค่า r เมื่อรู้รัศมีของวงกลมขนาดเล็ก ก็จะรู้รัศมีของวงกลมขนาดกลางและวงกลมขนาดใหญ่ด้วย เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น2เท่าของรัศมี ถ้าวงกลมขนาดเล็กมีรัศมีเป็น r เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็น 2r แต่ละวงมีเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 2r เพื่อให้ง่ายในการอ้างอิงวงกลมแต่ละวง จะใส่หมายเลขกำกับไว้ วงกลมวงเล็ก จะมี3วง ใส่หมายเลขกำกับไว้เป็นวงที่ 1 2 3 วงกลมขนาดกลางให้เป็นวงที่ 4 และวงกลมขนาดใหญ่ให้เป็นวงที่ 5 พื้นที่ของวงกลมวงที่ 1 2 และ 3 เท่ากัน พื้นที่วงกลมคำนวณจากสูตรพาย r กำลังสอง วงกลมวงที่ 4 คือวงกลมขนาดกลาง ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น2เท่าของวงกลมขนาดเล็ก เพราะว่าวงกลมขนาดเล็ก2วงวางติดกัน จะได้ความยาวเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมวงที่ 4 เพราะฉะนั้นรัศมีของวงกลมวงที่ 4 ก็เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง1วงของวงกลมวงเล็ก รัศมีของวงกลมวงที่ 4 ก็คือ 2r พื้นที่คำนวณจากสูตรพายรัศมียกกำลังสอง รัศมีของวงที่ 4 คือ 2r เพราะฉะนั้นพื้นที่ของวงที่ 4 ก็คือพายคูณกับ 2r ทั้งหมดยกกำลังสอง 2r ในวงเล็บทั้งหมดนี้ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ 2r คูณกับ 2r 2คูณ2ได้ 4 r คูณ r ได้ r กำลังสอง พื้นที่วงกลมวงที่ 4 ก็คือ พาย 4r กำลังสอง พื้นที่วงกลมวงที่ 4 เท่ากับ4พาย r กำลังสอง 4 จะอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าการคูณสลับที่ได้ผลคูณเท่ากัน โจทย์ให้พื้นที่สีเหลืองมาว่าเท่ากับ 462 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นพยายามเขียนพื้นที่สีเหลืองให้อยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ จะได้นำตัวเลข 462 นี้ไปใช้ในสมการ ดูในรูปพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ของวงกลมวงที่ 4 กับวงกลมวงที่ 3 แต่ในพื้นที่ของวงกลมวงที่ 4 มีพื้นที่ของวงกลมวงที่ 1 และ 2 ซึ่งเป็นสีฟ้าเข้ามา เพราะฉะนั้น เขียนพื้นที่สีเหลืองในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ พื้นที่สีเหลืองจะเท่ากับพื้นที่วงกลมวงที่ 4 ลบพื้นที่วงกลมวงที่ 1 และวงที่ 2 ออก แล้วก็บวกพื้นที่วงกลมวงที่ 3 เข้าไป ตรงนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ใช้แทนพื้นที่สีเหลือง จากนั้นหาตัวแปรหรือตัวเลขมาใส่ในสมการนี้ วงกลมวงที่ 4 คำนวณไว้แล้ว พื้นที่วงกลมวงที่ 4 เท่ากับ 4 พาย r กำลังสอง ส่วนวงกลมวงที่ 1 2 3 มีพื้นที่เท่ากัน คือเท่ากับพาย r กำลังสอง บวกพาย r กำลังสองลบพาย r กำลังสอง จะหักกันหมดไป 2 พจน์นี้ จะถูกตัดออก 4 พาย r กำลังสองลบพาย r กำลังสองก็จะได้3 พาย r กำลังสอง 3 พาย r กำลังสองเนี่ยคือพื้นที่สีเหลือง ซึ่งโจทย์กำหนดให้เท่ากับ 462 ตารางเซนติเมตร แก้สมการนี้เพื่อหาค่า r ย้าย 3 ไปทางขวาเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม จากคูณจะกลายเป็นหาร 462 หารด้วย 3 ได้ผลหารคือ 154 พาย r กำลังสองเท่ากับ 154 แทนพายด้วย 22 ส่วน 7 ย้าย 22 ส่วน 7 จากซ้ายไปทางขวาเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม จะเป็น 154 คูณด้วย 7 ส่วน 22 นำ 22 ไปหาร 154 ได้ 7 ครั้ง r กำลังสองเท่ากับ 7 คูณ 7 7 คูณ 7 ก็คือ 7 ยกกำลังสอง r กำลังสองเท่ากับ 7 ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น r เท่ากับ 7 ตรงนี้จะได้ค่า r ออกมาแล้ว ว่าเท่ากับ 7 เซนติเมตร โจทย์ต้องการหาพื้นที่สีฟ้า พื้นที่สีฟ้าคือพื้นที่ของวงกลมวงที่ 5 ลบด้วยพื้นที่สีเหลือง เพราะว่าวงกลมวงที่ 5 เป็นวงกลมวงที่ใหญ่ที่สุด พื้นที่ทั้งหมดจะอยู่ภายใต้วงกลมวงที่ 5 พื้นที่ในวงกลมวงที่ 5 มี2สี บางส่วนเป็นสีเหลือง บางส่วนเป็นสีฟ้า ส่วนที่เป็นสีเหลืองโจทย์กำหนดมาแล้วว่า 462 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณพื้นที่วงกลมวงที่ 5 ออกมาได้ หักออกไป 462 ตารางเซนติเมตรที่เป็นสีเหลือง พื้นที่ที่เหลือก็คือพื้นที่สีฟ้า จากรูปจะเห็นว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงใหญ่ เป็น 3 เท่าของวงกลมวงเล็ก ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงที่ 5 จะเท่ากับ 6R รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลาง 6R รัศมีก็คือ 3R r มีค่าเท่ากับ 7 3R ก็คือ3คูณ7 เท่ากับ 21 วงกลมวงใหญ่มีรัศมี 21 เซนติเมตร พื้นที่วงกลมวงใหญ่จะเท่ากับพายคือ 22 ส่วน 7 คูณด้วยรัศมียกกำลังสอง วงกลมวงใหญ่มีพื้นที่ 1,386 ตารางเซนติเมตร วงกลมวงที่ 5 มีพื้นที่ 1,386 ตารางเซนติเมตร ลบด้วยพื้นที่สีเหลือง ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่า 462 ตารางเซนติเมตร ผลลบก็คือพื้นที่สีฟ้า ซึ่งเท่ากับ 924 ตารางเซนติเมตร การที่นักเรียนจำสูตรเกี่ยวกับการหาพื้นที่ได้ครบทุกสูตร ไม่ได้เป็นหลักประกันว่านักเรียนจะทำโจทย์ข้อสอบเกี่ยวกับการหาพื้นที่ได้ทุกข้อ เพราะข้อสอบบางข้อนอกจากใช้สูตรแล้วยังจะต้องใช้จินตนาการด้วย ลำพังสูตรอย่างเดียวไม่สามารถหาคำตอบได้ แบบฝึกหัดข้อสอบชุดที่ 5 เป็นการรวบรวมข้อสอบที่นักเรียนจะต้องใช้จินตนาการประกอบกับสูตร เพื่อหาพื้นที่ โจทย์ในชุดนี้จัดว่าค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนไปฝึกทำโดยเข้าไปที่ลิงก์นี้ นักเรียนจะได้ฝึกใช้จินตนาการในการแก้ปัญหา โดยใช้ร่วมกับสูตรการหาพื้นที่